ตัวล็อกขึ้นมา
อ่า
นะนี่คือมันอัดเรียบร้อยแล้ว
ล็อกแล้ว
อ่ะโอเคเริ่ม
หนึ่งสอง อ้าว
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ iSight โอ้เสียงหล่อด้วย วันนี้เรามานำเสนอของแปลกแล้ว คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอามาขายดีหรือเปล่า มันก็คือเลนส์ hard multi-coat ครับ แต่มันทำสีได้ อะไรที่มันดีกว่าเลนส์ CR แน่นอนว่ามันเป็นรอยยากกว่าครับ เลนส์มันใสกว่า ที่สำคัญเป็นรอยยากเคลือบแข็งด้วย ทำสีได้ด้วย อันนี้ผมลองทำเล่นๆไปแล้ว กลัวพอถ่ายจริงแล้ว มันไม่ติดมาหน้าแตก <laughs> เวลาเราดูว่าเลนส์ hard เป็นยังไงเนี่ยสังเกตได้ง่ายครับคือขอบเนี่ยมันจะมีความมันและใส ถ้าเราไปดูที่เลนส์ CR เลนส์ CR จะออกเป็นผิวขุ่นนะครับ โอ้ยสีเดือดพอดีเลย โอ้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 อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า มันจุ่มติดจริงเปล่า มันชื่อว่า THC ครับ หรือ Tintable Hard Multi Coat Hard Coat นะ ไม่มี Multi Coat Tintable Hard Coat อ่ะ
hard coat
เราลองจุ่มดู แน่นอนว่ามันจุ่มสีติดยากกว่าเลนส์ CR ทั่วไปนะครับ
200 ไม่มี มีใกล้เคียง175 675
ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ อ่ะ ลองแช่สักพักหนึ่งนะครับแล้วลองเอาขึ้นมาดูครับ สังเกตนะครับว่าสีมันก็ติดมา แต่ผมต้องยอมรับก่อนว่า Tintable Hard Coat เนี่ยมันจุ่มสีติดยากกว่านั่นเอง ข้อดีที่ดีกว่า CR ก็มีแค่เคลือบแข็งเป็นรอยยากกว่าเลนให้ความใสมากกว่า ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอามาขายดีไหม ถ้าเอามาขายก็คิดว่าเลนเบอร์ 00 เนี่ยน่าทำนะครับ ส่วนเบอร์อื่นก็ไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวจม <laughs> อ้าวพอแล้ว เดี๋ยวผมลองล้างให้ดูเนาะโคตรร้อนเลย นี่ครับเลนก็จะติดสีออกมาแบบนี้ ก็สามารถทำสีเข้มๆได้เท่ากันแดด ไม่แนะนำให้ทำในแบบจุ่มนะ เพราะว่าผมว่าเมื่อยกันแน่นอนเลย
แบบไล่สีไม่
ยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วเรามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามา เรามีเลนส์ฮาร์ดที่ทำสีได้ด้วย โอเคครับ
จบ